สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรินทร์ใหญ่วงศ์ ตำแหน่งครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านกาดถี สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้ว เป็นนจพของนางสาว Waraporn Kanthawong เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Waraporn Kanthawong ทำงานที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านกะถี ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา ทำงานจากบริษัทแคทแบรนด์ค่ะ ทำงานมาเก้าปี มาตราสามสิบห้า เป็นผู้ช่วยดูแลเด็กค่ะ
ในส่วนของการทำงานของน้องผู้พิการในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกะถีนะคะ จะมีผู้พิการอยู่หนึ่งคน น้องจะมาช่วยในตำแหน่งผู้ช่วยผู้ดูแลเด็ก ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกะถีนะคะ น้องก็จะทำงานเกี่ยวกับด้านการดูแล ความสะอาดภายในภายนอกห้องเรียน การดูแลเด็ก การรับเด็ก การทำงานของเด็กในกิจกรรมต่างๆ น้องจะช่วยดูแล และน้องก็จะช่วยดูแลในงานธุรการ วิชาการเป็นบางอย่างที่ว่าคุณครูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมอบหมายให้น้องทำ และในส่วนการทำงานของน้องวราพรในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกะถี น้องมีจุดเด่นของน้องก็คือ น้องจะช่วยทำงานในงานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้ดี และน้องพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอในด้านการทำงานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาถี ยังแบ่งเบาภาระไปเยอะเลย ในเรื่องการทำงานต่างๆ ที่น้องได้เข้ามาช่วยงานในด้านต่างๆ ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาถีทำให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาถีมีบุคลากรเพิ่มมาอีกหนึ่งคน และภาระงานต่างๆก็ลดลง เด็กๆก็มีความสุขสนุกสนานที่ได้รับ น้องคนพิการเข้ามาร่วมทำงาน เดี๋ยวจะมีให้น้อง แนะนำเกี่ยวกับการเศรษฐกิจพอเพียง หรือว่าการเพิ่มรายได้ของน้อง และการช่วยเหลือน้องในเรื่องของการ โมเดลเงิน สิบ บาทของน้องค่ะ
ค่ะ ดิฉันภูมิใจที่ได้ทำงานกับบริษัทที่จ้างและมูลนิธินวัตกรรมค่ะ ได้ทำงานได้เก็บเงิน ภูมิใจที่ได้ทำงานเก็บเงินให้ครอบครัวแบ่งเบาภาระครอบครัว แล้วก็ทำงานที่ศูนย์เด็กเล็ก ได้เจอคุณครูใจดีช่วยเหลือตลอดค่ะ ช่วยดูแลเด็กๆทุกคน แล้วก็ เป้าเป้าหมายอนาคต น่าจะดี ทำงานตลอดค่ะ เรื่องสุขภาพแข็งแรงบางวันก็ได้ออกกำลังกายตอนเช้าและตอนเย็น ก็ออกกำลังกายที่ออกในชุมชนค่ะ เพื่อสุขภาพ ที่บ้านก็จะปลูกผักพืชสวนครัวแล้วก็ เลี้ยงไก่ไข่เอาไก่ไข่ไปขาย ที่ตลาดแล้วก็ผักมัดเป็นมัดสิบสิบบาทค่ะเอาไปขายแล้วก็ได้เงินก็ไปเก็บออมไว้ในธนาคารไว้ใช้ให้ในบ้านให้ครอบครัวด้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของนจพก็จะคอยแนะนำน้องในเรื่องต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ทางมูลนิธินวัตกรรม แนะนำให้ผู้พิการได้เข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆของมูลนิธิ และก็ให้น้องรู้จักแบ่งปัน ให้กับ ชุมชนหรือสังคม น้องก็มีความเป็นจิตอาสาที่ได้ช่วยเหลือสังคมนะคะ และมีงานหรือว่ากิจกรรมในสังคมในชุมชนในหมู่บ้าน น้องก็จะเข้าไปร่วม เกือบทุกกิจกรรมค่ะ นจพก็จะชวนน้องไป และในการพัฒนาตนเองของน้อง ถ้านจพมีการทำกิจกรรมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอื่น หรือที่ไหนที่เปิดโอกาสให้ ผู้พิการได้เข้าร่วม นจพก็จะพาน้องไปร่วมค่ะ และเดี๋ยวก็จะให้มีน้อง รูปภาพการทำกิจกรรมของน้องในแต่ละวัน ที่ได้มาช่วยในงานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาถีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะ
พายุระบายพายุ เออ อ่า เออระบายเลย
อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ชาวนาเหนื่อยยากลำบากนักหนา สงสารบรรดาเด็กตาดำดำ อาหารกลางวันวันนี้ หนูรับประทาน หมูหวาน ขนมปัง แก้วมังกร รับประทานได้แล้วค่ะ
คุณครู กินได้เลย
เอากินได้เลย
ต้อนตักเลย อ่ะกินข้าวกัน ต้อนตักกินข้าว
เพชร
อืม
ที่ไหนอ่ะ จริงๆอาหารหมูมัมมี่
ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาถีขอขอบคุณมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมนะคะ ที่ได้มอบโอกาสดีๆ ให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาถีได้ให้ได้ผู้พิการเข้ามาร่วมงานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาถีอีกหนึ่งท่าน และหวังว่าโอกาสต่อไปจะได้รับ โอกาสดีๆทางสำหรับทางมูลนิธินวัตกรรมที่จะมอบ คนพิการเข้ามาทำงานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาถีในปีถัดไป อีกนะคะ ขอขอบคุณค่ะ